ล่ะทั้งเป็นผัวเป็นแฟน เป็นพ่อเป็นน้าเป็นอาเป็นปู่เป็นหลานได้หมด
มันคนไหนน่ะ
ฮัลโหลทุกคนดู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 ที่ผม
ทำอะไรโอชาขึ้นเกาะ
อันเนี้ยเหรอเฮ้ย
เอ้า
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมรับครับครับเป็นตรงไหนครับเนี่ยโอ้ย
นี่บอกว่าให้ไปชิงธงแต่ว่าหนูไม่มีอาวุธอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่ดันอาวุธให้
จริงเปล่าให้จริงเปล่า
ให้จริงครับ ได้ยินครับ ชื่อฟรานเชสโกตอตติครับ หรือว่าเรียกตอตติสั้นๆก็ได้ครับ เราจะไปให้ไปส่งไหนครับเนี่ยตัวเองอะ
เฮ้ย
มึงเฮ้ยใครใครพูดเฮ้ยวะ
เฮ้ยทำไมวะ
อ่ามีอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวกูเองมีอะไรเปล่าครับ
ขอโทษครับพี่ชาย
แค่นั้นแหละ
ก้อนหนึ่งได้ไหมครับ
อยากได้ก็ชนเอาเอง
อ่า
ชื่ออะไรหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
ชื่อ scarlet ค่ะอายุอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าโตแล้ว
อ๋อ แล้วมีหวานใจยังครับเนี่ย
อ่าหวานใจยังไม่มีฮะอยากมีเหมือนกัน
อุ้ยรู้ไหมทำไมผมเลือกมามาแวะตรงนี้ คุณเห็นภูเขาข้างหน้าปะสองลูกอะ
อ่ะฮะเห็นฮะ
นั่นแหละครับภูเขามันกว้างใหญ่ก็เหมือนใจผมอะครับ
หมายถึงว่าใจกว้างแล้วก็แบบว่าอยู่ได้หลายคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อภูเขามันมีแค่สองลูกมีแค่คุณกับผมเท่านั้นนะครับ เอางี้เดี๋ยวพี่ไปส่งอ่ามีอาหารน้ำกินไหมเนี่ยท่านในมงในเมืองมีอะไรนะโทรบอกพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
ได้เลย
อยากให้พี่เป็นอยากให้พี่เป็นอันไหนล่ะทั้งเป็นผัวเป็นแฟน เป็นพ่อเป็นน้าเป็นอาเป็นปู่เป็นหลานได้หมด
เป็นอะไรเดียเป็นเป็นเป็นป๊าป๊าเลยไหม
โอ้โห ไม่อยากไม่อยากเป็นป้าอยากเป็นอย่างอื่น อยากเป็นคนที่ถูกรัก
น่าจะคนรักเยอะแล้วไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ครับทำไมหน้าหน้าตามผมมันเหมือนแบบมีคนรักเยอะ
ใช่ดูพูดดิโอ้โหถ้าเป็นสาวคนอื่นน่าจะแบบอ่อนละทวยกันหมดแล้วอ่ะ
ผมไม่ขนาดนั้นเราเดี๋ยวพี่โทรหาน้องพี่ให้เดี๋ยวพี่โทรหาพี่ให้เดี๋ยวพี่ส่งคนเนี้ยหล่อ รวย
อ่าสเปคเลย
หล่อรวยมีรถด้วย เดี๋ยวพี่พาไปส่งฮัลโหลน้องอยู่ไหนมาเจอกับพี่มาหาพี่หน่อยพี่อยู่ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะไอไอตรงไอ เขาเรียกว่าอะไรวะกาลาดอะไอเลเบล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 ด่วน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 อันนี้เดี๋ยวพี่ไปส่งหนูนะแล้ว คนเนี้ยหนูอยู่กับเขาได้ตลอดเลย เขาชื่อสายฟ้าน่ะ
แล้วว่างๆหนูมาอยู่กับพี่ได้ไหมอ่ะแบบมานั่งรถรับลูกค้ากับพี่อะไรเงี้ย
ได้ครับ ถ้าไม่มีอะไรทำนั่งกับพี่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพ่อให้เองเดี๋ยวพี่รับเป็นลูกเอง
จริงเปล่า
จริงครับ แต่คนเนี้ย แต่คนเนี้ยพี่บอกเลย คุยกับเขาดีๆนะป๋าจะบอกสรุปชื่อโอปอลหรือ scarlet เนี่ย
ชื่อโอปอใน โอ ซี ครับ แล้วก็ชื่อ scarlet ใน ไอ ซี
พาใครมา
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
อีกแล้วนั่นน่ะสวัสดีครับพี่ชาย
จอสวัสดีครับพี่
พี่ตอนได้ยินไหมนี่
แล้วเนี่ยเขาเขาหาคนเป็นเนี่ยลูกพ่อลูกพี่เองอ่ะ
ชื่อ
เขาชื่อ
พี่ข้า
ใครเรียกกู
ไม่เป็นลูกพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นวันเนี้ยพี่ฝากลูกพี่ไปดูแลหน่อยดิพี่ต้องไปรับของของอ่ะ
แล้วพี่ไม่เอาเขานั่งไปด้วยล่ะ
ได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละ พี่จะติดต่อให้คนนี้แหละเออนั่นแหละไปกับเขานั่นแหละถ้าเขาทำอะไรก็จะไปไปขืนใจเขาเลย
โอ้โห
โอเคลูกรักดูแลตัวเองนะครับ
ดูแลให้พี่ชาย
ครับ
ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าเขาเอางี้เดี๋ยวรอพี่ปลดก่อนเพราะว่าแท็กซี่เขาไม่ให้มี
เดี๋ยวจะดูแลให้ดีเลย
story ลูกเขาให้ให้ได้ไหมวะ
ได้ทำไมยังไม่ได้อะพี่ได้ดิ
เออไอบอลยังได้อยู่เลย
เออ
ไปส่งนะครับส่งครับ
ไปส่งไหนน้องมึงรถมึงก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
เออรถมันรถมันยางแตกครับ
มากูซ่อมเองเอาเงินมาพันหนึ่ง
ไม่ได้ครับ
โอ้โหเอาง่ายๆคือมึงจะนั่งคือมึงจะนั่งแค่นั้นแหละจบมึงก็พูดเถอะ
แล้วพี่หัวเราะอะไรเนี่ย
ขี้ข้า
พี่หัวเราะอะไรเนี่ย
พี่ต๊อดว่างว่างตอบเฟซด้วยพี่ข้างนอกอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคพี่ดูแลตัวเองนะครับสู้ๆเดี๋ยวดูแลให้ลูกสาวพี่อ่ะ
หายเลย
ไปครับ
เอาได้เหรอได้เหรอ
โอ้โหอะไร
โนปอ
ขอบพลังสวัสดิ์แล้วมาหาไหม
ไปครับเอาเอาบอกชื่อโอปอไม่ใช่เหรอครับ
นู้นคนนู้นเรียกคนนู้นพูด
มันชื่อ โอ ซี
โทษเหรอครับขอโทษครับ
ไปไปบ้านดีกว่า
ไปไปไปน่า
อะไรนะ
เล่นดิได้เล่นดิ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ไปในใจได้หรือเปล่า
ผมฟังเป็นไปไกลๆได้หรือเปล่าผมกำลังจะถีบเขาลงรถเลย
โอ้โห
อันนี้พี่เดินพี่เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามา
ไอโดนเต็มปอด
เออนั่นแหละ
พี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ขอป้อนหน่อยขอป้อนหน่อย
ไม่มีอะไรเลยหนูไม่มีอะไรป้อนหนูทำไมหนูฟ้องป๊านะ
จับมือเป็นรูปตัวไม้
หนูฟ้องป๊าป๊านะ
ป๊าป๊าชื่ออะไร
ป๊าชื่อต๊อตติครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อต๊อตติ
อืมยกมือขึ้น เดี๋ยวนี้ เห็นมีดในมือไหม
ไม่ป้อนไม่ป้อนพี่ชายชื่ออะไรบอกชื่อหนูก่อน
ไม่บอกชื่อชื่อโจจิไม่บอกยกมือหมอบทำมือเป็นรูปตัวไว้เดี๋ยวนี้ เห็นมีดในมือไหมเนี่ย
มีคนจะป้อนหนู
ฮัลโหลครับ
ป๊าป๊าป๊าได้ยินหนูไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
มีคนจะป้อนหนู
ใครอ่ะ
เขาบอกว่าชื่ออะไรโจจิโจจิไม่รู้
โจจิเป็นพี่น้องกับต๊อตติมีคนมาเรียกเรียกร้องให้ช่วยสิ
พี่ชายพี่ชายข้างนอกพี่ชายข้ น้องช่วยหนูด้วยค่ะหนูโดนปล้น
ฮะผมไม่สู้คนครับ
ฮ่าเหรอ
เขาบอกไหม
ฮัลโหลไอเนี้ยเนี้ยเนี้ยมึงดูเนี้ย
ไหนมึงคนไหนน่ะ
ฮัลโหลทุกคนดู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 ที่ผม
ทำอะไรโอชาขึ้นเกาะ
อันเนี้ยเหรอ
เฮ้ย
เอ้า อะไรอ่ะ
ไปทำงานกับเขาล่ะบอส
อ๋อ
คนนี้เหรอ สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครไป survey ยัง
ลงมาจากหลังคา
นี่อันนี้พี่เปาอ่ะ อันนี้อันนี้พี่เปาเขาในรุ่นใหญ่รุ่นโตเลยเนี่ยส่วนอันนี้แม่อะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้
ตายแล้ว
เมียไม่ใช่
เลขา
อันนี้
เลขา
หมอย้อย
สวัสดีค่ะหมอ
เลขาครับ
ย้อยค่ะ เป็นเลขาพี่เปาค่ะ เป็นยังไงบ้าง ไหนใครแกล้งบอกมาที่ไหน ไหน
ลงมาจากหลังคาบ้านเขาจะปล้น
คนนี้เหรอ
คนไหนคนไหนครับ
ไหนคนไหนคนไหน
โอ้เจอสักทียังครับ เจอยังครับ คนไหนครับ
ทำน้องเขาเหรอคะ เป็นเด็กไม่ดีนะ
ไอ้ตั้มหรือเปล่าเนี่ย
โทษนะ
ใครวะ
ไอ้ตั้มแน่นอนเลย
โอดินไม่เหรอตั้มจบไปแล้วไม่เหรอ
หนูเจ็บมากไหม
หนูเลือดหมดตัวเลย
เอาง่ายเจ็บตรงไหนเดี๋ยวพ่อซ่อมแซมให้แค่นั้นแหละแม่ช่วงไหนล่ะ
ซ่อมยังไงวะ
ตรงแขนตรงขา
อ่า
ใครใครใครผลักลูกมาวะไอ้สายฟ้ามาหาพี่ดิน้องเฮ้ยเองทำน้องลูกพี่ทำไมอ่ะ
ใครอะลุก
โอ้โห
ไอ้ซู
แล้วต้องทำโทษแล้วค่ะ
สายฟ้ามีมีคนปล้นลูกพี่อ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้โหโอ้โหกิ้งลงมาเหมือนแบบ
พี่เปา
พี่เปาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปา
หนูข้างหลังไหม
ไอ้เหี้ยกูกูเพื่อนกูเพื่อนพี่น้องพวกมึงแท้ๆมึงไม่หวัดดีกูเลย
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีทุกคน
ใจเย็นทุกคนใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยพูดค่อยพูดค่อยพูด
พี่สาวชื่ออะไรแล้วนะคะ
ชื่อหมอย้อยค่ะหนูชื่ออะไรนะ ได้ค่ะ
เฮ้ยปล้นพี่เปา
scarlet
เอาเลยเอา
เบอร์หกสามศูนย์หนึ่งสองหกค่ะ
พี่เปาไม่พามาก็จบแล้วพี่
พี่ดูแล้วกันพี่ดูดูดิเห็นไหมมันไม่เห็นหัวพี่แล้วเห็นไหมผมบอกแล้ว
ป๊า
พี่เปา
นะ พี่จะพาคุณไปไหน
ยกมือขึ้น